อยู่ในป่าปุ๊บเรียบร้อย ปิด kill ด้วย skill 1ไปครับ แล้วเดินย้อนลงมาเดินย้อนลงมาครับ จังหวะนี้โตโร่เดินกลับไปได้ kill มาก็ดีครับ จังหวะนี้หนีเหรอ เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับออกของฟาร์มก่อนเลยนะ เป็นอย่างแรกนะครับแล้วจากนั้นนะครับผมก็เดินขึ้นมาที่เลนบนนะทุกคนเพื่อที่จะมาฟาร์มตัว เสก golem นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่า buff ฟ้านั่นเองนะ ซึ่ง buff ฟ้าเนี่ยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราเนี่ยตีแล้วเราจะได้อะไรนะครับ เสก golem นะครับจะเกิดอยู่ในป่าเลนบนนะ เกิดในวินาทีที่ 30 นะครับ แล้วก็เกิดใหม่ในเวลาที่ 90 วินาทีหลังจากที่เราเนี่ยฆ่าไปนะครับ เลือดของ golem เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 4,500 นะครับ เมื่อเราฆ่าได้แล้วเนี่ยลด cooldown skill ลงนะครับ 20%แล้วฟื้นฟู mana เนี่ย 3%ทุกวินาทีนะครับ เป็นเวลา 70 วินาที แต่ว่าเมื่อเราฆ่าหรือว่าสังหารศัตรูที่มี buff นี้อยู่นะครับ เราเนี่ยจะได้รับ buff นี้นะครับ คงอยู่ 45 วินาทีนะครับ ก็คือ buff เขาเนี่ยมาเต็ม 70 ปุ๊บ ถ้าเขาตีตายปุ๊บเราเนี่ยไป kill เขาเนี่ย เราเนี่ยจะได้ buff นะครับ 45 วินาที จากนั้นนะครับผมก็ได้มาฟาร์มแมลงกุนจีต่อนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกอะไร ผมก็เรียกแมลงกุนจีแล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เดินลงมาฟาร์มตัวนี้ครับ เป็นตัวน้องกบนะครับผมเรียกมันน้องกบ <laughs> เพราะมันมีกบอยู่บนหัวนั่นเอง หลังจากนั้นผมก็วิ่งลงมาข้างล่างนะครับ มาฟาร์ม ตัวลิงนะครับ ต่อเนื่องนะครับ หลังจากนั้น เราก็เดินลงมาครับ ตัวนี้ครับไม้ golem นะครับ ไม้ golem นะครับจะเกิดอยู่ที่ป่าเลนล่างนะครับ เกิดในวินาทีที่ 30 นะฮะแล้วก็เกิดใหม่ทุกๆ 90 วินาทีหลังจากที่มันตายนะครับแล้วก็เลือดของมันเนี่ย 4,500 นะครับ เมื่อเราฆ่ามันได้แล้วเนี่ยเราจะได้ buff นะครับลดความเร็วโจมตีของศัตรูและเผาไหม้นะครับ 21-50 หน่วยนะครับ เป็นเวลา 70 วินาทีนะเมื่อสังหารศัตรูที่มี buff นี้อยู่นะครับ เราเนี่ยจะได้รับนะครับ buff นี้ต่อเนื่องนะครับ เป็นเวลา 45 วินาทีนะครับ ก็เหมือนกับตัวเซกโกเรมเลยนะครับ ทุกคนก็ได้ออกดาบฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นดาบขั้นแรกนะ กระทืบต่อไปครับ ตัวกิ้งก่าเนี่ยเละนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการสังหารกิ้งก่าแล้วนะครับ เราเนี่ยจะได้ตัว stack นะครับครบ 3 นะนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถใช้ skill ต่อเนื่องได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ได้ลงมา gank กับเพื่อนแล้วนะครับ ก็จะมา gank กับช้างแล้วก็เทลนะครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ก็คือได้แต่ว่าหยอกย้อไปนะหยอกย้อ ทีนี้นะครับผมก็ได้เดินกลับมาฟาร์มตัว Abyssal Dragon นะครับ ซึ่ง Abyssal Dragon เนี่ยนะครับจะเกิดในนาทีที่ 2 ของเกมนะ แล้วก็เมื่อเราฆ่าได้เนี่ยจะได้เงินและ EXP นะครับ buff นะครับเราจะได้โบนัสความเสียหาย 30% แก่ creep ป่าและ monster ป่านะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ มันจะมีร่าง 2 ด้วยนะครับ Abyssal Dragon เนี่ยเขาเรียกกันว่า Holy Dragon นะครับ ซึ่งจะเกิดในช่วงนาทีที่ 8 ของเกม นะตรงนี้เราเนี่ยจะได้รับ buff นะครับเป็นความเสียหาย 30% แก่ creep ป่าและ monster ป่านะครับเมื่อโจมตีหรือว่าใช้ skill ใส่ฮีโร่ศัตรูนะครับจะสร้างความเสียหาย 5% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับ
An enemy has been defeated.
ถอย Dragon has been defeated.
แต่ช้าก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยขออธิบายอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นศัตรูกันนะครับกับ Abyssal Dragon นะครับนั่นก็คือมาเลยครับนั่นก็คือ Dark Slayer นั่นเองครับทุกคน Dark Slayer เนี่ยจะเกิดในช่วงนาทีที่ 2 ของเกมนะครับแล้วก็เราจะได้รับเงิน XP นะครับโบนัสความเสียหายเมื่อโจมตีป้อมนะครับนั่นก็คือ buff ทั้งหมดที่เราจะได้กับตัว Dark Slayer นะครับในขั้นแรกนะครับ และขั้นที่2นะครับมันชื่อว่า Infinite Slayer นะครับเกิดในช่วงนาทีที่ 8 ของเกมสิ่งที่เราจะได้รับนะครับเงินและ XP นะครับอันนี้คือได้ทุกคนในทีมนะครับแล้วก็ buff นะครับจะได้ buff บวกเกราะนะครับ160นะครับแล้วก็เกราะเวทนะครับบวก80นะฟื้นฟู HP 1% ทุกๆ 1 วินาทีนะครับสามารถเรียก Infinite Slayer เนี่ยออกมาช่วยต่อสู้ได้นะครับนะฮะอันนี้จะเป็นขั้นที่ 2 ของตัว Dark Slayer นะครับตัวที่เราสามารถเรียกออกมาได้นั่นจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับพอดีผมตัดแล้วมันได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนคือภาพมันไม่ค่อยมีนะอ่ะผมก็แบบพยายามซูมมาแล้วนะครับอ่ะตัวนี้นะครับจะมาช่วยชนป้อมได้นะครับโอเคเรามารับชมภาพกีฬามันๆกันต่อเนื่องนะครับเอาไปแล้วครับ1ตัว ตรงนี้เรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับเราใช้ skill 1นะครับเพื่อเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเราด้วยนะครับและ skill ที่2นะครับจะทำให้เราเนี่ยตีไวมากยิ่งขึ้นด้วยนะ สำหรับตัว butterfly นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการฟาร์มต่อเนื่องนะครับเมื่อเราทำการสังหารศัตรูได้แล้วเนี่ยเรากลับมาฟาร์มกิ้งก่ากันต่อนะครับ เอาละครับผมก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับคือหลักการของ butterfly หรือว่าสายป่านะครับมันก็จะทำประมาณนี้แหละครับคือฆ่าได้เราก็กลับมาฟาร์มใหม่นะครับเพื่อ ทำให้ตัวเราเนี่ยโหดมากยิ่งขึ้นนะหรือจะเลือกที่จะไปฟาร์มฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับคือป่าฝ่ายตรงข้ามหรือที่เขาเรียกกันว่าเวทป่านั่นเองนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดินเกมมันต่อเนื่องครับทีนี้เราเนี่ยวิ่งขึ้นไปฟาร์มป่าเลนบนไปเอา buff blue นะครับ นี่ครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน
ฝากดูแลป้อมด้วย
โอเคตอนนี้ตรงกลางโดนนะครับเราเนี่ยทำการวิ่งเข้ามาเพื่อจะช่วยเพื่อนนะครับ แต่ว่าฮิกซี่ได้ทำการไล่ไปแล้วนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราก็วิ่งวนๆไปครับ ช่วยเลนล่างบ้างช่วยเลนบนบ้างนะครับแท็กกลางบ้างนะก็ช่วยๆกันไปนะครับไม่งั้นเราเนี่ยจะไม่เกิดเลยนะทุกคน
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คือหลักการง่ายๆนะครับในการเล่นป่าน่ะก็คือฆ่าได้ฟาร์มนะครับฟาร์มเสร็จก็ไปวิ่งไล่ฆ่าใหม่หรือจะมาเวทป่าฝ่ายตรงข้ามอย่างที่ผมทำตรงนี้ก็ได้นะครับ เป้าหมายของเรานะครับจะเป็นตัวหลังนะคือเราเนี่ยต้องทำหน้าที่ในการล้วงนะครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็น carry หรือว่า mage นะครับอย่างอันนี้นะครับเขาได้วิ่งมาแล้วนะฮะนั่นก็คือตัว นาตยานะครับนาตยาได้วิ่งมาแล้วนะครับแล้วก็มีคิกซี่อยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้คิกซี่ได้เห็นแล้วว่านาตยาวิ่งขึ้นมานะครับซึ่งผมก็เห็นแล้วและผมเนี่ยได้กด ulti ใส่นาตยาไปแล้วนะครับทีนี้นะครับคิกซี่ก็วิ่งเข้ามาช่วยนะเราก็จะเป็นการได้ assist ไปนะครับเพราะว่ารอบนี้นะครับคิกซี่ได้เป็นคน kill ไป เราก็ไม่เป็นไรครับเราเกิดอยู่แล้วป่าคือเราได้ฟาร์มไงนะให้คิกซี่ได้เกิดก็ได้นะครับโอเคเราก็กลับมาฟาร์มกันต่อเนื่องนะครับทีนี้นะครับผมยังไม่เอา buff แดงเพื่อที่จะลงไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับเพราะว่าจากศึกข้างล่างแล้วนั้นน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะครับเอาละกระโดดเข้าไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็เดินออกมานะ ทีนี้นะครับจะเป็น kill ของเราไปแล้วนะเพราะว่าเราเนี่ยได้ใช้ ulti กระโดดเข้าไปนะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
และได้ทำการปิด kill เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้นะครับผมก็จะรอให้ creep วิ่งมาชนป้อมนะครับแต่ว่าเราจะตัด creep ฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ creep มันมาถึง creep เราให้ได้มากที่สุดเพราะว่าหนึ่งเลยคือ creep เราเลือดจะได้ไปชนป้อมได้เยอะขึ้นครับยืนแทงป้อมได้นานขึ้น
ฉันเห็นและรับรู้ รวมตัว หวังว่านี่จะไม่น่าเบื่อนะ
เอาละครับจังหวะนี้โดดเข้ามาแล้ว เรารอจังหวะนะครับเราอย่าเข้ามั่วนะครับถ้าเราเข้ามั่วเนี่ยเราอาจจะตายได้ตอนนี้นะครับเพื่อนได้เสียกำลังไปแล้วนะครับหนึ่งท่านในนี้เรากลับมาก่อน เราวิ่งกลับมาก่อนนะครับโอเคเราก็มาฟาร์มกันต่อเนื่อง ฟาร์มกันต่อไปโอเค เอา buff แดงหน่อยดีกว่า มาครับเอา buff แดง พอได้ buff แดงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบวกกันต่อนะครับ
ของเรา
อันนี้ป้อมเราน่าจะแตกนะครับป้อมล่างคือเราต้องปล่อยไปนะเพราะว่าเขามา3เราอยู่1เนี่ยแล้วเราเป็นตัวที่แบบว่าต้องปิดคิวพวกตัว แบบเลือดน้อยๆตัวบางๆนะครับเราไม่สามารถเข้าไปชนได้แน่นอนถ้าเข้าไปจังหวะเมื่อกี้เนี่ยป้อมแตกปุ๊บเราแตกแน่นอนเนี่ย โอเคครับตอนนี้ผมเก็บ stack ได้3 stack แล้วนะครับ ถ้าใครมาพร้อม ถ้าเกิดใครมาผมก็พร้อมโดดนะจังหวะนี้โดดดิครับ แต่ทำอะไรไม่ได้ครับต้องถอยกำลังก่อนช้างถอยเร็ว โอเค เดี๋ยว warp กลับไปเติมมานาอะไรพร้อมแมวไม่ warp นี่หว่า โอเคครับ เราก็รอจังหวะวิ่งวิ่งวนๆไปนะครับจังหวะพวกนี้คือมันต้องอาศัยความใจเย็นนะครับสำหรับใครที่เล่นป่านะครับ ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มนะครับ เรียบร้อยครับพยายามเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับตัดกำลังศัตรูให้ได้มากที่สุด น้องกิ้งก่าโดนกิ้งก่าเรียบร้อยตัวแตกเอาละครับจังหวะอันนี้ข้างล่างจะบวกกันอีกแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามัน ต้องอาศัยเพื่อนบวก ทำได้นี่หว่า มาเรากระโดดเข้าไป ล้วง ทีนึงคุณนาตาย่าแรงมากนาตาย่าถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เอาถอยมาถอยมา โดนอย่างนี้โดนแน่นอนครับผมเนี่ยโดนแน่นอนเรียบร้อยฮะโดนนาตาย่าเก็บคิวเป็นที่เรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
คือแบบว่านาตาย่ามันแรงมากนะครับสำหรับ patch ใหม่ๆคือมันยิงแรงเกิน กระบอกเลย <laughs> เอ้ยเอาเจอเอาโดนนี่ครับอย่างนี้โดนแน่นอนฮะยังไงเราต้องปิดคิวแล้วฮะ เรียบร้อยครับ ไปครับเราไปช่วยกลางต่อนะ ช้างถอยมาก่อนเพื่อน โอเคครับตอนนี้ในป่าเขามี1ตัวนะครับ ในพุ่ม นาตาย่าแบบว่าเลือดบางมากโอเคครับผมจะพยายามค่อยๆอ้อมไปนะ ตรงนี้ ซุ่มไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีคนมาฟาร์มตรงนี้แน่นอนนะจาก ขี้คิดไว้สรุปไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะ ถ้าป้อมแตกไม่เป็นไรใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับคืออย่าเพิ่งกระโตกกระตากนะ เรารอดักตัวที่วิ่งกลับมานะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับแวนอยู่หลังสุดเลยเราเนี่ยจะทำการกระโดดเข้าแวนนะครับ ปั๊บแต่ว่าไม่ได้ตัวนี้ถึงก่อนโอเคและตามด้วยแวนนะครับจังหวะนี้โดดเข้าไป skill 1เรียบร้อยนะครับเป็นการปิด kill สวยๆนะครับ คือเขาแยกกันแล้วไงเขาไม่ได้เดินคู่กันถ้าเขาเดินคู่กันเนี่ยผมเข้าไม่ได้นะจังหวะเมื่อกี้ เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเกิดโดนโตโร่นะครับผมเนี่ยก็ทำอะไรแวนไม่ได้แวนก็จะยืนยิงฟรีแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเดินมาคู่กันแบบเมื่อกี้นะ สมมุติถ้าเขาเดินมาคู่กันอ่ะผมเนี่ยจะเลือกเป้าหมายไปที่แวนก่อนเพราะว่าแวนเนี่ยบางสุดนะครับแล้วก็ทำ damage ได้ดีสุด โอเคจังหวะนี้นะครับผมได้ทำการเดินอ้อมไปข้างหลังแล้วนะครับแล้วก็ไปซุ่มรออยู่ ไล่ขึ้นไปข้างบนแล้วตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเคลียร์เจ้ามันม่วงก่อนนะไม่รู้จะเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ไม่ได้นะครับแวนมายืนค้ำไว้โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวรอครับ เดินไปช่วยข้างบนอัพโดนครับจังหวะนี้ได้แล้วครับปิดคิวแน่นอนการันตี โอเคและวิ่งอ้อมมาครับวิ่งอ้อมขึ้นมาครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไปตรงนั้นเราจะโดนโตโร่และก็โดนแวนยิงฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นเราวิ่งอ้อมขึ้นมาก่อนอ้อมมาครับซุ่มอยู่ในป่าปุ๊บเรียบร้อย ปิดคิวด้วย skill 1ไปครับแล้วเดินย้อนลงมาเดินย้อนลงมาครับจังหวะนี้โตโร่เดินกลับมาแต่เราไม่เอาโตโร่เราไปเอานาตาย่านะครับและตามด้วยโตโร่เป็นการปิดคิวแบบสวยๆนะครับ
คุณหลงตัวเองไปหน่อยนะ
โอเคครับตอนนี้ ถือว่า เราทำเกมได้ดีนะคือเราอาจจะแบบว่าไว้ใจเพื่อนให้เพื่อนยืนก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปช่วยเพื่อนทีหลังคือถ้าเพื่อนตายเมื่อกี้คือผมไม่ได้คิวนะผมบอกก่อนแต่ว่าทีนี้เพื่อนยืนไหวนะครับอ่ะเราก็สบายครับถ้าเพื่อนยืนได้ป่าก็สบาย นี่ครับ ก็ค่อยฟาร์มต่อเนื่องครับค่าได้ฟาร์มต่อครับไม่ต้องช้าเสียเวลาเดี๋ยวหาเงินไม่ได้ครับ คือเราเนี่ยจะต้องเป็นตัวเดินเกมนะทุกคนพยายามเก็บเงินเก็บอะไรให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ kill เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่าถ้าได้ kill มาก็ดีครับจังหวะนี้หนีเหรอ skill 2ตามครับเรียบร้อยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าจังหวะนี้ kill สวยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวออกมาเป็นตัว เจาะเกาะนะครับ Broken Spear นะครับ โอเคบวกครับ1ตัวตามตัวนี้ยังไงก็ไม่รอดนะครับโตโร่เตรียมกลับบ่อได้เลยยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้ส่งกลับบ่อให้เลย โอเคครับต่อไปฮะเดี๋ยวเรารอ creep ชนป้อมก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันตีป้อมนะครับ เรียบร้อย
ถูกโจมตี
โอเค ซานิสนะครับซานิสก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละจังหวะนี้เจอเทลยืนค้ำอย่างนี้ โอ้โหบวกกันอย่างนี้เรียบร้อยครับยังไงตรงนี้ต้องได้อีก1 kill แน่นอนเรียบร้อยครับ kill ไปครับเอ็ดไปครับทุกคนตายหมด โอเคครับเดี๋ยวน่าจะได้ป้อมบนนะคิดว่า
โจมตีป้อม
ไม่ได้เว้ยนาตาย่าเกิดแล้วครับเดี๋ยวถอยก่อนแป๊บนึงเพื่อน
โจมตี
โอเคครับเอา buff แดงก่อนจังหวะนี้ อะไรที่ตัดศัตรูได้เราตัดไปก่อนนะครับ
โจมตี Dark Slayer
โอเค เพื่อนจะเอา dark นะครับเราก็ต้องมา เราได้ไหมนะครับเพราะว่ามีนาตาย่าอยู่นะครับเราตายเลยโอ้โหนาตาย่าแรงมากช็อตนี้ โอ้โห ตอนนี้บนโดนนะครับเราต้องไปช่วยบน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดดเข้าไป1 skill ตามด้วย skill 2แหละ ปิด kill เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนจะโยดวอร์มเพย์เหรอไม่เอาดีไม่ต้องโยดไม่ต้องโยด ไปครับตีต่อเนื่องฟาร์มต่อเนื่องโอเค kill เสร็จฟาร์มเลนดันเลนเสร็จฟาร์ม buff ฟ้าต่อนะครับ สร้างความได้เปรียบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับสายป่านะยังไงก็ต้องฟาร์มนะครับคือถ้าไม่ฟาร์มก็ไม่เกิดนะป่าเนี่ย ตอนนี้ผมน่าจะไม่ไหวนะครับเพราะว่านาตาย่ายิงแรงเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปก่อนนะฮะกลับไปยืนบ่อแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวมาใหม่ เนี่ยตรงนี้ก็ฟื้นฟูเลือดไปครับ
การมีชีวิตที่ดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง
เฮ้อ
ของเราถูกโจมตี
โอเคเพื่อนโดนนะฮะจังหวะนี้เพื่อนโดนแน่นอนครับโดนลุมแน่นอนเข้าไปขนาดนั้นเราต้อง เคลียร์ creep ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ creep มันไปดันป้อมหลังจากที่เคลียร์ creep แล้วเนี่ยเราก็วิ่งไล่ตามไปเลยครับผม ไปแล้วจังหวะนี้ได้ไปแล้ว1 kill นะครับด้วยคิสซี่นัตยะยืนอย่างนี้โดน ulti แน่นอนครับ นะครับเมื่อเราฆ่าได้เนี่ย ulti มันจะไม่ cooldown ด้วยนะ โอ้โหตรงนี้ผมโดนว่ะทุกคนผมโดนว่ะผมโดนโตโร่เอาอุ้ยมาด้วยซานิสมานะครับแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการซื้อเกิดมาแล้ว โดดเข้าไป เกิดขึ้นมาใหม่นะครับเกิดขึ้นมาใหม่เงี้ยทำให้เกมเนี่ยทำการพลิกแพลงเลยนะครับจากที่เขาดันอยู่เมื่อกี้กลับกลายเป็นว่าเขาต้องมาตั้งรับแทนนะครับและทำการ สังหารไปอีกเอ็ดครับโอ้โหออกมาอย่างนี้ออกมาแจกชัดๆนะครับเอาละครับถึงเวลาที่เราจะต้องดันป้อมแล้ว คือตรงนี้จบได้เลยนะทุกคน และทีมผมนะครับได้ทำการเลือกที่จะจบนะครับ ไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไปโอเคสวยครับตอนนี้สาวป้อมสาว เรียบร้อยครับเป็นอันจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนคือจะบอกว่าป่าเนี่ยถ้าเราเล่นแล้วแก๊งกับเพื่อนบ่อยๆเนี่ยทำให้เพื่อนรวยได้เหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็ชนะไปนะครับแบบชิวๆเพราะว่าเพื่อนยืนดีมากนะเราสามารถเดินเกมได้ง่ายขึ้นด้วยครับ โอเค ได้มา1ดวงนะครับ เกมนะครับของป่านะก็คือมันจะต้องฟาร์มแบบนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยได้ทำการแทรกสาระนิดๆหน่อยๆเข้าไปให้นะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก่อนจากกันในวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้แค่ขอไลค์กับกด Subscribe ผมก็พอครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ